นายกรัฐมนตรีน้อมรับฟังความคิดเห็นจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง กรณีโครงการดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท พร้อมเตรียมประชุมคณะกรรมการดิจิทัลวอลเล็ตชุดใหญ่สัปดาห์หน้าค่ะ
ดูแลเรื่องผลประโยชน์อย่างสูงสุดของพี่น้องประชาชน
นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
นะครับรู้สึกอาทิตย์หน้าจะมีการประชุมคณะกรรมการชุดใหญ่ทีหนึ่ง
กล่าวว่ารัฐบาลพร้อมรับพิจารณาข้อเสนอแนะ
นะครับ หลังจากนั้นก็คงมีการแถลงใหญ่นะครับ
โดยเฉพาะข้อแนะนำจากสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช ต่อการดำเนินงาน โครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ต
ก็นี่ก็เดี๋ยวต้องไปคุยกันก็เพิ่งก็เพิ่งทราบเหมือนกัน
ที่ปปชให้ระมัดระวังการใช้เงิน
นะครับ
นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าก็ต้องระมัดระวังอยู่แล้ว มีคณะอนุกรรมการที่ดูแลเรื่องนี้
ยังไม่ทราบครับยังไม่ได้คุยเลยครับ ต้องดูความเหมาะสมก่อนครับ
มีระบบที่ชัดเจนในการตรวจสอบได้ทุกขั้นตอน และจะนำข้อเสนอนี้เข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมการชุดใหญ่ในสัปดาห์หน้า
ก็ต้องมาดูเรื่องของหน้าที่ของปปชท่านบอกมาท่าน ว่ายังไงและเหตุผลคืออะไรนะครับเราต้องดูก่อนว่าหน้าหน้าที่ของปปชคือตรวจสอบประพฤติทุจริตประพฤติมิชอบ ใช่ไหมครับส่วนนโยบายว่าจะให้ใครบ้างนี่ก็เป็นเรื่องของรัฐบาล ใช่ครับแล้วก็เป็นหน้าที่ของเราครับที่ต้อง คำนึงถึงแล้วก็น้อมรับคำ ข้อสังเกตเรื่องของการทุจริตนะครับตรงนี้ผมผมผมเน้นตรงนี้ดีกว่า นะครับที่เกี่ยวข้องกับปปชว่าต้องให้ทางปปชมีความสบายใจ นะครับแล้วตรวจสอบได้ทุกขั้นตอนนะครับ